ออกไป
ตั้งใจซื้อมาฝากแท้ๆเออรู้เรื่องอะไรบ้างอะ
<laughs> โดนด่า เอ้ย มาทำงานดีกว่า
อืมนี่นี่ผมคิดเลยว่าเย็นนี้ต้องมีของมาเสนอพี่ตุ๋ย
อืม
เจ๋งๆเลย แบบชดเชยที่เรามาสาย
มีแล้วอ่ะ
อย่าใช้คำว่าเราชดเชยที่พี่มาสาย
ด้วยกันนั่นแหละ
เพราะพี่แหละ นี่นอกจากเรื่องเสนอเรื่องดิตามาช่วยนะ
อืม
ผมเตรียมโปรเจกต์มาเอา นี่
อะไร
รูปแบบรายการแต่ละช่วง
เฮ้ย
อ่ะงงดิว่าผมทำตอนไหน
เออทำตอนไหน
อ่ะพี่ไม่รู้ซะแล้ว
โหนี่เพียบเลยเนี่ย
อ่ะแน่นอนนี่ระดับมันสมอง
ยังไง
เอาแบบไหนอ่ะบันเทิงสาระมีหมด
ไหนดูบันบันเทิงก่อนบันเทิงเกมโชว์แจกรางวัลอืม
ลอง ไฟฟ้าเนี่ยมีหลายแผนกใช่ไหมครับ
อือฮึ
มีหลายภาคส่วนคิดว่าแต่ละคนรู้จักกันไหม
ถ้าคนละแผนกนี่อาจจะไม่รู้จักนะ
อ่ะถูกต้อง บางคนอาจจะไม่รู้จักว่ามีแผนกนี้อยู่
อืม
ด้วยซ้ำใช่ไหมทีนี้เพื่อให้คนแต่ละแผนกรู้จักกันแล้วก็รู้จักแผนกอื่นด้วย
อืม
ว่าเอาคนแต่ละแผนกมาแข่งเกมกัน
อ๋อไม่ได้แข่งกับเราเหรอ
เอาอยากแข่งกับเราด้วยปะล่ะ
อ้าวได้นะ
เออ
พี่ว่าน่าจะสนุกนะแต่ให้แผนกแต่ละแผนกแข่งกันเองก็ได้นะ
เออ
อืมอืม
เขาจะรู้สึกว่าเขามีตัวตนนะคนอื่นจะได้เห็นด้วย
เออ
ทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็จะรู้สึกแบบเออเนี่ย EGAT TV เจ๋งอยากเข้ามาร่วมอยากเข้ามาร่วมอย่างงี้
อืม
ได้เห็นตัวเองได้เห็นเพื่อน
เฮ้ยน่าสนใจแล้วนี่อะไรเนี่ยดันดารากฟผ
ๆรู้จักดันดาราป่ะ
รายการตีสิบป่ะ
เฮ้ยบ้าไม่เหมือนกัน
อ้าว
ไม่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 เหมือนนี่ผมคิดเองเลยนะดันดารากฟผ
เอามา คิดเองเลย
คิดเองเลย
คำใหม่เป๊ะ
อ่ะมีใครเคยใช้มาก่อนป่ะล่ะ
ไม่เคย
เออ
เป็นไงอะรายการ
มันก็เหมือนตีสิบ
เอ้า
แต่ว่าเอาเอามาเล่นเป็นรูปแบบของพวกเราไงอ่ะสมมติมีช่วงร้องเพลงเรียนเสียงเงี้ยพี่จะคิดว่าคนในกฟผเนี่ยไม่มีคนร้องเพลงได้เหรอเป็นไปไม่ได้คนมหาศาล
<laughs> เหรอ
ต้องมีคนร้องเพลงเล่นตลกปกฮาอะไรเงี้ยต้องมีบ้างอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆหาไป
อ๋อ แล้วก็จัดประกวดใช่ไหมเออได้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 
เออขำๆ แจกรางวัลกันไป
ได้ได้ได้
เงินเราเยอะเงินไม่พอขอพี่ตุ๋ย
อืมเออพี่ตุ๋ยเงินเยอะ
เออรวยพี่ตุ๋ยรวย
อันนี้เป็นของพวกสาเอ้ยบันเทิง
บันเทิงบันเทิง
พวกสาระเป็นไงอะไรเนี่ยตามหาคนต้นแบบ
อ๋ออันนี้ผมก็คิดเองเหมือนกัน พี่เคยดูคนคนคนไหม
เคย
เหมือนกันเลย
อืม
แต่มันต่างกันคนคนเนี่ยเป็นเรื่องของชีวิตที่คนน่าสนใจที่เราไม่มีโอกาสได้รู้ใช่ไหม
อันนี้ไม่น่าสนใจ
น่าสนใจแต่ว่ามันเฉพาะส่วนเฉพาะทางในกฟผคือพี่ลองคิดดูว่า
อ๋อคนคนคนก็จะกว้าง
คนคนทำงานแต่ละคนเนี่ยเรามีเป้าหมายไม่เหมือนกันใช่ไหม
อืม
แต่ละคนไปถึงบางคนยังไปไม่ถึง
ฮะ
เราหาคนที่มีวิธีการไปถึงเป้าหมายที่น่าสนใจเช่น ทำงานกฟผมาไม่นานเลื่อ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 นเขามีวิธีการยังไงใช้ชีวิตยังไง
เออ แนะนำเทคนิคต่างๆเยี่ยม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 
เออในการทำงานให้ดีหรือว่ามีผลงานที่ดี
เยี่ยม
ใช่ไหม
สัมภาษณ์ผู้บริหาร
อ่ะแน่นอนอย่างที่พูดไปแล้วหลายคนอยู่แต่ละแผนกรู้จักแต่หัวหน้าแผนกตัวเองส่วนใหญ่แล้วก็ผู้บริหารใหญ่ๆเลยใช่ไหม
อืม
ผู้บริหารแผนกอื่นๆเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้รู้จักเลย เราก็ไปคุยกับเขาดูวิสัยทัศน์เขาว่าเออ
อืม
นะมีคนที่คิดดีๆอย่างนี้เป็นผู้บริหารทำไมงานเราจะไม่ดี
เออดีนะ พี่ว่าเป็นการทำความรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะ
เออใช่คือบางคนเนี่ยเข้าไปคุยตรงๆก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมเราก็เป็นตัวกลางผ่านให้เขาได้รู้จักผู้บริหารมากขึ้น
เออ อืม อืมอืมอืมโอเคโอเค
บางทีแบบเราไม่รู้ว่าผู้บริหารคิดยังไงใช่ไหมแล้วโอ้โหทำไมสั่งงานยากจังวะหรือว่ามองอะไรไกลไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยถ้าเราได้รู้ได้ฟังดีขึ้นนะ
อืม
ทำงาน smooth ขึ้น
ใช่
อ่ะ เอาเลยอีกเอาเลยอีกพาเที่ยวไหมพาเที่ยว
อืม เที่ยวด้วยเหรอ่ะ
อ่ะจำได้ไหมว่าเราคิดเรื่องไปดูโรงไฟฟ้าต่าง
อ๋อเออ
ๆถ้าออกไปในต่างจังหวัดพื้นที่อื่นๆเงี้ยที่ไม่ใช่กรุงเทพเนี่ยหรือแม้กระทั่งกรุงเทพเองเนี่ย รอบๆโรงไฟฟ้าเนี่ยมันต้องมีอะไรน่าสนใจบ้างอ่ะ
อืม
อืมอย่างเช่นไป เชียงใหม่นะ
เชียงใหม่เชียงใหม่
อ่าเชียงใหม่นี่มีอะไรน่าเที่ยว
พลังงานความร้อนใต้พิภพ
อ่าอันนี้คือส่วนของงานเรา
ต้มไข่ เอาเรื่องจริง
เอาพลังงานความร้อนใต้พิภพมาต้มไข่
มาต้มไข่กิน
อ๋อเหรอเอานอกจากผลิตไฟฟ้าแล้วต้มไข่ได้
เออ ต้มไข่ได้
หมายถึงที่น่าสนใจละแวกเชียงใหม่ดิ
ไม่น่าสนใจได้ไงล่ะพลังงานใต้พิภพต้มไข่นะเฮ้ย
เอางั้นพี่รับผิดชอบตอนนี้นะ
เดี๋ยวจัดการเอง
ไม่น่าสนใจด่าเลยละไม่ต้องถึงมือพี่ตุ๋ยเลยผมด่าเอง
ด่าได้ อืมเอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วทีเนี้ย ลิตาที่เราจะเอามาเนี่ย ทำช่วงไหนดีวะ
มันจะมีช่วงแบบสาระความรู้ซีเรียสอย่างเช่นแบบข่าวเงี้ย
อืม
ที่เราถ้าคือด้วยความที่เรายังไม่มีศักยภาพพอความน่าเชื่อถือต่ำเงี้ย
อืม
ลิต้าจะช่วยได้อย่างเช่นมีข่าวอัปเดตเรื่องสำคัญสำคัญขององค์กร
อืม
อาทิตย์ละครั้ง ลิต้าช่วยได้หรือจะเป็นงานใหญ่ๆที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะหน้าเนี่ย ที่แบบต้องไปเจอคนเดี๋ยวนั้นสดๆเออคือเออสมมติเราเจออย่างเงี้ย
คือเอาแค่เฉพาะหน้าเลยเหรอ
ถ่ายถ่ายถ่ายอยู่เสียเราคัดถ่ายใหม่ได้ใช่ไหม
อ่า
แต่ถ้าเป็นงานแบบอะอย่างงานของสถาปนาที่ผ่านมาเราเจอคนเจอผู้หลักผู้ใหญ่เราคุยคุยอยู่เงี้ยพูดผิดพูดถูกคัดไม่ได้นะ
อ๋องานเฉพาะหน้าไม่ตอนแรกนึกว่าถ่ายเฉพาะหน้าเฉยๆเอาลิตา
เออ อู้ สมองสมอง
เอาไม่รู้ดิพูดให้เคลียร์สิ
เออก็นี่ไงก็พูดแล้วเนี่ย
แล้วเอาแล้วเราสามคนอ่ะ
ก็เนี่ยพวกสกู๊ปอื่นๆเงี้ยถ่ายได้เป็นเบื้องหลังหรือเบื้องหน้ารายการบันเทิงเงี้ยก็ยังพอได้
เออจริงๆนะพวกพวกรายการแบบเกมชงเกมโชว์นี่พี่ว่าพวกเราทำได้
เออ เออ ว่าอย่างถ้าเอาลิตามาทำตลอดเนี่ยหนึ่งคือเราจะไม่เหลืองานละ
อ่า
อ่ะ
เงินมันก็เอาไปเรียบ
ใช่
อืมใช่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 
อืมสองคือไม่รู้ว่ามันจะว่างแค่ไหนด้วยที่ติดต่อมามันก็ยังไม่รับปาก
เออ
ใช่ไหมแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้จากลิตาด้วยถ้าเอามาช่วยได้
เอามาเป็นบางงาน อืม ดี
เพราะว่าวันหนึ่งถ้าเกิดลิตาไม่ว่างเราก็ลุยกันเองได้
อืม
แน่ฉลาดไหม
ฉลาดมาก
เออ
เอาละเดี๋ยว ไปเสนอพี่ตุ๋ยเลยนะเอาเลย
เอาเลยเหรอ รีบเหรอ
รออะไรล่ะ
อ่ะจำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้แล้วนี่ไง
หนึ่งสองสี่
เป็นไงคิดงานกันไปถึงไหนแล้ว
อ่า
เอ้าพี่ตุ๋ย
สวยครับ
ลุกเลยเหรอ
ลุกเลยครับ
ลุกเลยครับลุกเลยกลัว
คืองี้ครับพี่ผมผมคิดมาดูแล้วว่าจะอยากทำเป็นรายการครับแต่ว่า แต่ละวันเนี่ยรายการจะไม่เหมือนกันครับ มันจะมีทั้งรายการที่มีสาระบางรายการที่เป็นบันเทิงอย่างเกมโชว์หรือว่าอาจจะเป็นดันดารากฟผนะครับ
อืม
พวกพวกพวกสาระก็จะเป็นแบบว่า ตามติดคนต้นแบบ นะแล้วก็สัมภาษณ์ผู้บริหารอะไรเงี้ยครับแต่ทีนี้ผมคิดว่ามีปัญหาอยู่ตรงที่ผมอยากได้พิธีกรที่มีความเป็นมืออาชีพเข้ามาช่วยทีมผมครับ
อืมแล้วจะหาจากไหน
แล้วตอนนี้ ครับผมผมมีอยู่คนหนึ่งนะครับเป็นพิธีกรสาวสวยนะมืออาชีพแน่นอนครับ ผ่านงานมาเยอะนะ
เออผ่านคนมาเยอะ
ไม่ใช่ผ่านงานมาเยอะครับ
อ๋อผ่านผ่านงานมาเยอะ
ทั้งรายการพราว
ครับ
งานอีเวนต์ต่างๆก็
ใช่ครับ
ไปมาเยอะครับ
แล้วเราจะมีตังค์จ้างเขาไหม เขาเล่นให้ฟรีป่ะ
ฟรีฟรีไหมฟรีฟรีฟรี
อ่ะเดี๋ยวผมจัดให้ฟรีก่อนสักเทปสองเทป
อ่า
อืม
เออเอาจริงเหรอ
เออเอาไปก่อน
เอาเหรอ
ครับ
แต่อย่างหนึ่งนะ ที่ว่า EGAT TV อ่ะ ด้วยความที่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีหลายฝ่ายฉะนั้นการที่เราจะดึงดูดให้คนมาดูรายการของเราได้เนี่ยตัวพิธีกรที่เป็นพิธีกรจากฝ่ายอื่นๆเป็นคนเป็นคนในกฟผเองเนี่ย
ครับ
น่าจะ เป็นอย่างหนึ่งที่ช่วยให้เขาเข้ามาดูรายการของเราได้
อืม
อันนี้อันนี้ให้ไว้เผื่อคิด
น่าสนใจ
แต่อืมแต่ที่สำคัญก็คือถึงพิธีกรจะเป็นมืออาชีพอะไรก็แล้วแต่ พี่ขอดูรายละเอียด ดูงานที่เขาเคยทำมา
อืม
คือคือไม่ว่าจะเป็นคนที่ผมเสนอพี่จ๊อบเสนอหรือว่าที่ผมไปเดินเจอในกฟผเนี่ย
อืม อืม
ให้ให้ลอง cast เขาให้ดูความสามารถเขา
ใช่ใช่เพราะว่าบางทีเราเราอาจจะคิดว่าเขาทำได้แต่พอมาถึงจริงๆมันอาจจะทำแล้วไม่เข้าขากับพวกคุณเองก็ได้
อืมครับผม
ใช่ไหมมันอาจจะต้อง ลองดูกันหลายๆอย่าง
โอเคงั้นเดี๋ยว อย่างเรื่องลิตาเนี่ยเดี๋ยวลองหา port แล้วก็ถ้าเป็นไป
อ่า
อืม
ได้จะเอาตัวมา
อืม
ครับ
ให้พี่ตุ๋ยดูแล้วก็เรื่องพนักงานกฟผเดี๋ยวผมจะลองเดินหาดู
อืม
ครับเนี่ยผมเดินทั้งวันเลยไม่เข้าออฟฟิศ
เดินเดินทั้งวันงานการไม่ทำ
เนี่ยผมทำงาน
อย่างนี้ทุกทีฮะตัวนี้
และและ และสาระที่ว่านี่อะไรสาระเลว
ไม่ใช่ครับโอ
โอ้โห้
อ๋อไม่ใช่
ยสาระของผมนี่รับรองว่ามีความรู้แน่นปึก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 เลย
อืม
ครับ
เป็นข้อมูลของไอ้ถามหรอก
แงะแงะไม่ออกเลยว่างั้นเถอะ
<laughs> ไม่ต้องแงะฮะ
ได้
ปึกปึกเลย
อ่ะลองดู
ครับผม
ได้ครับเดี๋ยวผมจะพยายามรีบอัปเดตพี่ตุ๋ย
ครับ อืมเพราะว่า
ด่วน
นี่คืองานของคุณนะ
ครับ
พยายาม คิดให้มันเยอะๆและทำให้มันเป็นไปได้อย่างที่คุณคิดอ่ะ
ครับผม
ๆได้ครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
พี่ตุ๋ยครับมาแล้วครับพี่นี่ฮะผมไปพยายามหาครับผลงานลิตาครับนี่นี่เลยฮะแต่ว่า
ไว
คร่าวๆนะพี่
ไวทันใจ
ครับผม
แน่นอนครับพวกผมทำงานเร็วครับ
นี่ฮะ เป็นไงครับโอ้โหเป็นไงฮะ สวยไหมฮะโอ้โหเป๊ะเลยนี่คนนี้แหละความหวังบุ
หน้าไปป่ะ
อะไรครับ
นอกหน้าไปป่ะ
อ๋อครับผม
ก็ดีนะ แต่ว่า อยากเห็นตัวจริงอ่ะ เราจะได้ลองด้วยว่า เข้ากับรายการเราจริงเปล่า ใช่ไหม
อืม
คืออันเนี้ยเขาอาจจะ แมทกับบางรายการแต่อาจจะไม่แมทกับ สิ่งที่กฟผเป็นน่ะ
อืมครับผม
เนาะถ้า ถ้ามีโอกาสลองเรียกเขามาแคสดูกับกับทีมของเราดีกว่า
ได้ครับพี่แต่ว่าวันนี้คงไม่ทันนะฮะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมเชิญเขามาดีกว่า
ได้
นะครับ
อืม แต่ก็โอนะ
ครับผม ขอบคุณครับพี่
ครับ
เสาเอกต้นเนี้ยตั้งขึ้นได้เพราะมิตรภาพจากเพื่อน
ระวังนะครับระวังหน่อยระวังหน่อยระวังดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลย
ขอบใจนะวิทย์ ที่ไม่ลืมกัน
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันครับ
ฝนตกครับพ่อรีบไปปิดยุ้งข้าวก่อน
ไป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  วิทย์วิทย์วิทย์เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
มีอะไรครับลุง
น้ำซ้อเสาไฟฟ้า
หากต้องเปียกฝนเราจะยอมเปียกปอนด้วยกันหากต้องทนทุกข์เราจะร่วมทุกข์ร่วมฟันฝ่าคำว่าเพื่อนนั้นผูกพันเราสัญญาคำว่าเพื่อนแท้
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณลุงนะครับ
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรต้องช่วยเหลือกันวิทย์
เราเชื่อว่าความเป็นเพื่อนสร้างสิ่งดีๆได้เสมอ กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย